สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ซ่อมรถกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเปลี่ยนยางเบ้าโช้ค หน้า Toyota Vios Gen สอง นะครับที่ผมใช้งานเนื่องจากว่า อายุการใช้งานมันเยอะแล้วนะฮะรถประมาณ สิบเอ็ด ปีเกือบ สิบสอง ปีแล้วนะครับ เวลาขับไปแล้วไปเจอถนนที่ไม่เรียบหรือว่ามีหลุมมีบ่อนะครับมันจะมีเสียงดังกึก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 นะฮะเวลาตกหลุมบริเวณช่วงหน้า อ่าผมไปหาข้อมูลมานะครับก็ เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นที่ยางเบ้าโช้คนะครับ ผมก็เลยอ่าทดลองดูไอตัวยางเบ้าโช้คเนี่ยตัวนี้นะฮะอันนี้ผมถอดไอตัว ฝาครอบตัวบนออกไปแล้วนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ เมื่อใช้งานไปนานมันจะทรุดตัวนะครับแล้วก็ตัว ระหว่างตัวตัวฝาประกับตัวบนเนี่ยมันจะมีช่องว่างนะครับ คือช่องว่างค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยตัดตัว ยางนะครับเป็นยางในรถยนต์ ประมาณอ่าสี่ชั้นนี่นะฮะ สี่ชั้นมา ตัดให้เป็นวงกลมประมาณนี้ที่มันเท่ากับฝาครอบตัวนี้นะครับ เอามาลองเพื่อให้มันไม่มีช่องว่าง ก็ทดลองดูนะครับว่ามันดังจากตัวนี้จริงไหมพอเอายางรถยนต์มาลอง ก็ ปรากฏว่าเสียง เสียงที่มันดัง คึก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 เวลาตกหลุมเนี่ยมันหายนะครับ ก็ สรุปว่ามันเป็นที่ยางเบ้าโช้คนะฮะ ผมก็เลยจัดการซื้อมาเปลี่ยนเดี๋ยวคลิปนี้จะเปลี่ยนนะครับจัดการเปลี่ยนยางเบ้าโช้คก็ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนยากแค่ไหนนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วไม่น่ายาก พอดูจากคลิปแล้วก็ ถอดแค่โช้คออกไปนะครับ อ่า Vios ตัวนี้เป็น Gen สองถ้าเป็น Gen หนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีน็อตยึด อ่าสามตัวนะอ่าก็ค่อนข้างยากหน่อยหนึ่ง ส่วนตัว Gen สองเนี่ยนะฮะถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ด นะครับจะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดยึดอยู่ที่แกนนี้เดี๋ยวดูข้างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนทั้งสองข้าง นี่นะครับตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดเอาประแจแหวนล้วงเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวแกนมันเนี่ยจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับต้องเอาหกเหลี่ยมเข้าไปล็อก แล้วก็ขันออกนะครับถ้ารถที่ไม่เคยถอดอาจจะ คือมันอาจจะแน่นหน่อยนึงนะฮะต้องล็อกหกเหลี่ยมต้องล็อกอย่างแข็งแรงนะครับถึงจะขันออก แต่ถ้ารถเคยถอดแล้ว ขันเข้าไปไม่แน่นมากก็จะถอดได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวใส่คืนไว้ก่อนเดี๋ยวหาย อ่ะนะครับเมื่อถอดออกมาแล้วก็จะเห็น อ่าน็อต โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ถอดล้อออกนะฮะแล้วถอดโช้คออกมานะครับ ตัวยางเบ้าโช้คตัวนี้นะฮะ ที่ผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้สั่งมาจาก Shopee นะฮะยี่ห้อ เค วาย บี ก็มีตัวถุงมันก็มีสกรีนนะครับ บางร้านขายคู่หนึ่งพันกว่าบาทนะฮะ บางร้านก็เกือบ สองพัน เลยนะครับยางยี่ห้อนี้แหละผมก็ไม่ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีราคาที่แตกต่างกันมันแท้มีเทียมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ส่วนที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับคู่หนึ่ง อ่าเขาขายเขาก็ขายเป็นเป็นข้างเป็นอันนะฮะก็ อันหนึ่งเนี่ยสองร้อยหกสิบบาทนะครับก็ซื้อมาสองอันเพราะว่าซ้ายขวาก็ใช้เหมือนกัน แล้วมีค่าส่งนะครับค่าส่งค่าส่งแพงหน่อยนึง หนึ่งร้อยสี่บาทแต่ว่า ก็ยังถูกกว่าร้านอื่นนะครับสำหรับร้านที่ผมซื้อมานี้ นี่นะครับไม่รู้ว่าแท้หรือเทียมยังไงบางร้านขายถึงพันกว่าบาท นี่นะฮะก็มี ตัวยี่ห้อ บนตัวยางด้วยนะครับ เค วาย บี อันนี้กล่องอันนี้ถุงที่ใส่ก็สกรีน เค วาย บี นะครับรวมแล้วห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบสี่บาทคือสองตัวเนี่ยพร้อมส่ง อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบสี่บาทนะครับก็ เดี๋ยว ลองเปลี่ยนกันดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นแมลงถอดล้อถอดโช้คออกมาไม่รู้จะยากแค่ไหนนะฮะ ครับ จุดที่จะต้องถอดนะครับก็มี น็อตยึด ตัวโช้คกับคอม้า สองตัวนะอันนี้ผมคลายไว้แล้วนะครับแล้วก็ ตัวเหล็ก กันโคลงนี่นะฮะ น็อตยึดสาย น้ำมันเบรกกับสายตัวสายเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับ จะยึดอยู่กับตัวโช้ค แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับ เพื่อความปลอดภัยผมก็ถอดออกเลยนะฮะ เผื่อเดี๋ยวทำพลาดนะครับสายขาดเป็นเรื่องเลยนะฮะก็ถอดออกดีกว่า นะครับเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้คลายน็อตไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยว ถอดน็อตออก นะครับก็น่าจะเอาตัวโช้คออกมาได้เพราะว่าตอนนี้ขึ้นแม่แรง ตัวโช้คเนี่ยนะครับ ตัวน็อต หัวโช้คถอดออกไปแล้วนะฮะมันก็ยุบ ยุบตัว ยุบตัวลงไปแล้วนะครับก็เหลือแต่ถอดน็อต อีก สามตัวนะฮะก็คือ ที่ตัวกันโคลงนะครับแล้วก็ที่คอม้า ก็น่าจะเอาโช้คออกมาได้แล้วนะครับ ครับก็ตัวโช้ค ถอดออก ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับตอนแรกผมคิดว่า มันน่าจะยากแต่ว่า ก็ถอดน็อตสามตัวนะครับน็อตตรง คอม้าสองตัวกับ ตัวเหล็กกันโคลงตัวโช้คก็เอาออกมาได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าพอถอดออกมาปุ๊บก็ได้เปลี่ยน เหล็กกันโคลงอีกอันนึงแน่นะฮะเพราะว่าลูกหมากนะครับยางกันฝุ่นขาดนะฮะ ยางกันฝุ่นลูกหมากเหล็กกันโคลงขาดนะครับ ตัวนี้เหล็กกันโคลงก็ ราคาไม่แพงนะครับผม ดูในข้อมูลใน Lazada ใน Shopee แล้วไม่กี่บาทนะครับเดี๋ยวต้องสั่งมาเปลี่ยน นะฮะเพราะว่าลูกยาง กันฝุ่นขาดไปแล้วนะครับขาดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้มันขาดอยู่นานแล้วแหละ นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นแก้ไขเบื้องต้นเอาจาระบีอัดเข้าไป แก้ไขใช้งานไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ค่อยสั่งมาเปลี่ยนทีหลังนะครับ เพราะรถต้องใช้งานทุกวันก็ใส่ไปก่อน นี่นะฮะตัวลูกยาง เบ้าโช้คนะครับมันก็ตัวยางก็มีรอยด้วยนะฮะ ตรงร่องมันนะครับเหมือนมันจะแตกออก อันนี้ผมก็งัดออกมาจากเบ้าลูกปืนแล้วนะครับ เอ่อ ไอตัวยางเนี่ยผมว่า คือ เดี๋ยวเปลี่ยนเนี่ยไม่น่าจะหายนะฮะเสียงดัง คึกคึกคักคักตอนตกหลุมนี่นะครับตัวลูกปืนมันหลวม นี่นะฮะ มันน่าจะดังจากตัวลูกปืนนี่แหละนะครับเวลา ตกหลุมมันก็ขยับได้เพราะว่ามันหลวมจริงๆแล้ว ถ้าเราเอาไปจ้างเขาเปลี่ยนนะฮะเอาไปให้ร้านเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับทั้งยางทั้งลูกปืนนะครับแล้วอาจจะมีพวกยางกันกระแทก อ่าแล้วก็ยางกันฝุ่นพวกนี้ด้วยแล้วก็ร้านเขาก็จะเช็คให้ด้วยว่าตัวโช้คยังปกติหรือเปล่านะครับตัวโช้คยังคือโช้คมันตายโช้คมัน มัน มันรั่วหรือเปล่านะครับคือกดลงไปแล้วมันเด้งกลับมันเด้งคืนมันหนืดยังมีความหนืดอะไรอยู่หรือเปล่า นะฮะถ้าเอาไปให้ร้านเปลี่ยนแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเองเรา ก็สามารถเช็คได้แต่ในกรณีของผม ไม่สามารถเช็คได้เพราะว่า ผมไม่สามารถที่จะถอดลูกปืนตัวนี้ออกมาได้นะครับคือถ้าจะถอดเนี่ยมันต้องมีตัวรั้งสปริง อ่าถ้าเราถอดแบบไม่มีตัวรั้งสปริงอันตรายนะครับพอไขตัวน็อตออกมาสุดแล้วมันจะเด้งมันจะดีดนะฮะมันจะดีดใส่หน้าใส่อะไร นะครับแล้วถ้าถอดออกมาได้แล้วเวลาจะใส่คืนก็ไม่สามารถที่จะใส่กลับได้เพราะเราไม่มีตัวกดสปริง นะครับ แต่ทีนี้ คือประเด็นมันก็คือผมเปลี่ยนยางเบ้าโช้คไปแล้วเสียงดังมันอาจจะไม่หายเพราะว่าลูกปืนมันหลวม ลูกปืนตัวนี้ราคาไม่กี่บาทนะครับตัวร้อยกว่าบาทแต่ว่า <laughs> ผมเปลี่ยนเองไม่ได้ แต่วันนี้ถอดออกมาแล้วเดี๋ยวใส่ยางเบ้าโช้คไปก่อน ถ้ามันไม่หาย ก็เดี๋ยวไว้ต้องสั่งลูกปืนมาเปลี่ยนแล้วก็ต้องไป อาจจะต้องไปยืมอุปกรณ์จากเพื่อนนะฮะเพราะว่าผมก็มีเพื่อนทำช่วงล่างอยู่นะครับอุปกรณ์ตัวลัง สปริงมา มาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งยังไงผมว่าคิดว่าได้เปลี่ยนอยู่แล้วลูกปืนเนี่ยเพราะว่ามันหลวมขนาดนี้เลย มันน่าจะดังจากลูกปืนตัวนี้นะครับเพราะว่าลูกปืนมันหลวม ส่วนยางเบ้าโช้คเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามัน มันหมดอายุการใช้งานแล้วนะฮะถึงเวลาสิบ สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ อ่าก็ต้องดูแลบำรุงรักษากันไปนะฮะรถยนต์ใช้งาน อะไรที่ทำเองได้นะครับผมก็ จะทำเองนะครับเข้า คอนเซปต์ของช่อง YouTube ที่ผมทำนะฮะก็คือ อ่า DIY นะครับด้วยตัวเอง อะไรที่ทำไม่ได้ก็จะพยายามทำนะครับ อ่าเดี๋ยว <coughs> เปลี่ยนยางเบ้าโช้คแล้วก็ประกอบคืนนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะฝั่งข้างข้างขวา นะครับอันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันดังจากฝั่งซ้ายนะฮะเวลาขับรถ แต่ ฝั่งข้าง ข้างขวาไม่ดัง เดี๋ยวต้องถอดออกมาดูว่ามันหลวมเหมือนกันหรือเปล่าถ้าข้างขวาตัวนี้ไม่หลวม ก็แสดงว่าเสียงดังมันเกิดจากตัวลูกปืนนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจัดการใส่แล้วประกอบคืนก่อน ครับตัวนี้ก็เป็นทางด้านขวานะครับ ตัวลูกยางก็ เสื่อมสภาพแล้วนะครับ ทรุดตัวเหมือนกัน ส่วนตัวลูกปืนก็หลวมเหมือนกันนะครับ หลวมพอๆน่าจะพอๆกับทางด้านซ้ายเลยนะฮะ แต่ ตอนขับ ใช้งานในทางด้านขวาไม่ดังนะครับไปดังอยู่ทางด้านซ้าย ทีนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่ามันเป็นที่ มันเป็นที่ลูกปืนหรือว่าเป็นที่ยาง ยางเบ้าโช้คกันแน่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จต้องลอง ลองใช้งานลองขับใช้งานดูเดี๋ยวก็รู้นะฮะ ว่ามันเสียงมันหายหรือเปล่าถ้ามันหายเนี่ยแสดงว่ามันเป็นที่ยางเบ้าโช้คอย่างเดียว นะครับแต่ว่าถ้าไม่หายก็แสดงว่า มันอาจจะเป็นที่อย่างอื่นนะครับ ตัวนี้ลูกปืนหลวมเหมือนกันนะฮะ ด้านซ้ายก็หลวมด้านขวาก็หลวมนะครับ แต่ว่าเสียงมันดังอยู่ด้านซ้ายด้านเดียวนะฮะด้านขวาไม่ดัง ถ้าไม่หายก็อาจจะเป็นที่อย่างอื่นแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้ดังมาจากยางเบ้าโช้คอ่าเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยน ด้านขวาอีกข้างหนึ่งก็เดี๋ยวประกอบแล้วไปลองขับทดสอบดูนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนจะประกอบตัวด้านขวานะครับ ผมเอามาวางเทียบให้ดูนะครับว่า ตัวเก่ากับตัวใหม่มัน มันมีความแตกต่างกันยังไงนะฮะของเก่าที่หมดสภาพแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวเก่าที่หมดสภาพแล้วนะฮะอันนี้ก็คือตัวใหม่จะเห็นว่ามันมัน ดู ความสูงนะครับแตกต่างกันเลยนะฮะตัวนี้ทรุดตัวลงไปเยอะนะฮะลองดูร่องนี้กับตรงนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างกันเยอะนะฮะตัวนี้อายุการอายุการใช้งานสิบเอ็ดปีนะครับก็ก็คือผมยังไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่ ออกรถมานะครับ ก็จริงๆแล้วสัก สามสี่ ปีเนี่ยยางเบ้าโชคเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละ มันจะดังหรือไม่ดังเราก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีผลต่อ ความนิ่มของตัวรถด้วยนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวซับแรงกระแทกด้วยนะฮะ อ่ะนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาไปประกอบเดี๋ยวไปลองขับเทสกัน อ่ะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไป ลอง ขับทดสอบกันหน่อยนึงพอดีจะไปส่งของให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ลองดูว่ามันจะยังดังอยู่หรือเปล่านะฮะเสียงคึกคักคึกคักนะครับ อ่าไม่หายครับ นี่นะฮะ ยังดังอยู่นะครับคัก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 แสดงว่าดังที่ลูกปืน อ่าสรุปว่าเปลี่ยนยางเบ้าโชคไม่หายนะฮะแต่ว่าถ้าเอาตัว ยางที่ผมตัดเป็นวงๆมาหนุนให้มันแน่นมันจะไม่ดังนะครับเพราะว่ามันจะให้ตัวไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้หนุนยางนะฮะเปลี่ยนยางเบ้าโชคแล้วก็เอายางที่ผมตัดหนุนออกนะครับสรุปว่ายังดังอยู่นะฮะ ยังดังคึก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 อยู่ <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เปลี่ยนยางเบ้าโชคแล้วเสียง คัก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 ยังไม่หายเวลาถนนไม่เรียบนะฮะ ก็ เดี๋ยวต้องสั่งลูกปืนมาเปลี่ยน นะฮะเปลี่ยนลูกปืนก็อย่างที่บอกนะครับมันก็ คือมันต้องมีตัว ตัวลังสปริงนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องอาจจะไป ให้เพื่อนทำให้หรือว่าไม่งั้นก็ต้องยืมอุปกรณ์เพื่อนมา มาทำที่บ้าน ก็เดี๋ยวต้องค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็คง ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไม่ประสบความสำเร็จนะฮะเสียงไม่หายแต่ว่าก็หวังว่านะครับ อาจจะเป็นแนวทางนะฮะคลิปนี้ น่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่จะเปลี่ยนเองนะครับ ก็ ผม วิธีการเปลี่ยนการถอดเปลี่ยนผมก็ไปดูมาจากคลิป ของทางช anel อื่นๆนั่นแหละนะฮะ ก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ นะครับกับเพื่อนๆที่ คิดจะเปลี่ยนเอง นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ